อู้เมืองอู้ไทย สวัสดีเจ้า น้องจื้อแคท นางสาวนพรัตน์ อินตะ วันนี้จะมาถ่ายแคม ถ่ายอ่างเก็บน้ำของเฮา บ่าเดี่ยวนี้อ่างเก็บน้ำของเฮาก็ใก้จะล้นแล้ว จาวบ้านเปิ้นก็มาจ้วยกั๋นขุดดินมาถมอ่าง แล้วเฮาก็ได้ฮู้ตวยว่าน้ำนี่มันมาจากตี้ไหน เรื่องของเรื่องก็คือ น้ำนี่กว่าจะมาสะสมเป๋นแคมนี่ น้ำนี่มันเกิดขึ้นจากลำห้วย ก็คือห้วยปู่ทิม ห้วยปู่ทิมของเฮา แล้วจาวบ้านเปิ้นก็เลยตั้งจื้อนี่ว่า อ่างเก็บน้ำห้วยปู่ทิม ต๋ามหลักห้วยปู่ทิมนี่ เปิ้นมีมาเมินแล้ว เฮาก็ได้ขุดกั๋น ขุดลำห้วยไปก็ก๋ายเป๋นเขื่อนเก็บน้ำอย่างตี้เฮาหัน แต่ก่อนมันก็บ่ได้เป๋นอย่างอี้ มันเป๋นอ่างเก็บน้ำแบบเล็กๆ น้อยๆ แต่หมู่บ้านเฮาร่วมใจ๋กั๋น สร้างอ่างเก็บน้ำนี้ขึ้นมา เพื่อหน้าแล้งจะได้มีน้ำกิ๋นน้ำใจ๊กั๋น แล้วเฮาก็จะได้มีน้ำหดต้นไม้ต้นสวนในสวนของเฮา แคมของเฮานี่มีประตู๋น้ำอยู่นึ่งแห่งก็คือตางปู๊นนะเจ้า ตางตี้เก๊าไม้ใหญ่ๆ ปู๊นเนาะ เป๋นตี้เอาไว้ใส่ต้งใส่นากั๋น พอดีว่าเดี๋ยวนี้คนบ้านเฮาก็มาใส่ต้งใส่นากั๋นนักเนาะ มาเยียะต้งเยียะนากั๋นตางบนลาวเป๋นนักเนาะ แล้วเนี่ยอ่างเก็บน้ำของเฮานี่มีประโยชน์ก็คือ นึ่ง เถิงหน้าแล้งมา เฮาก็มีน้ำใจ๊ สอง ฝนตกมา เฮา สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมก้างนะเจ้า วันนี้เฮาก็จะได้มาผ่อประตู๋น้ำของเฮา ประตู๋น้ำตี้ในเขื่อนของเฮาเนาะ อันนี้ก็อยู่ตี้ต้นไม้ใหญ่ๆ ปู๊นเนาะ แล้วประตู๋น้ำนี่ เฮาเอาไว้เปิดหื้อหมู่ตี้เปิ้นเยียะนาบนลาวกั๋น ได้มีน้ำเข้าต้งเข้านากั๋น
ทำไมถึงฮ้องว่านาบนลาวครับ
เพราะว่ามันอยู่
มันอยู่ข้างบน อ๋อ คือต้งตี้อยู่ตังลุ่มก็คือใจ๊น้ำคาลาว แต่นาบนลาวอยู่บนดอยอี้ก็ใจ๊น้ำอ่างเฮาแม่นก่อครับ
เจ้า แม่นแล้วเจ้า ใจ๊น้ำอ่างของเฮาตังนั้นเลยเจ้า แม้กระทั่งสวนยงสวนยางอย่างตี้เฮาหันเนาะ สวนยางนี่เนาะ เปิ้นก็ใจ๊น้ำอ่างของเฮา แล้วสวนนี่ สวนลำไยลิ้นจี่นี่เปิ้นก็ใจ๊น้ำอ่างของเฮา
อันตี้มันดูดน้ำได้ก็เพราะว่าเก๊าไม้ฮากมันก็น่าจะยาว และน้ำก็น่าจะซึมเข้าไปตางบนมันก่อนนะครับเนาะ
แม่นละครับ
เป๋นป้อจายแล้วครับ
แม่นละเจ้า
เจ้า
ตี้เฮาหันนี่เนาะ ตี้เฮาหันตี้หญ้าหมู่นี่เนาะ ตี้มันแห้งๆ หมู่นี่นะ บ่ใจ้ว่ามันถูกตัดไป บ่ใจ้นะเจ้า คือว่าเฮากำลังเอามาปลูก เฮากำลังเอามาปลูก ปลูกเพื่อหญ้าแฝกนี่นะ
มันเป๋น
ปลูกเพื่อ
จ้วยยึดหน้าดิน
จ้วยยึดหน้าดิน บ่หื้อดินร่วน
บ่หื้อมันลุย บ่หื้อมันจะถล่ม
เออ ถูกต้อง เฮาก็ปลูกต้นไม้รอบอ่าง อ่างเฮามีประโยชน์ก็คือ
เอาไว้ใจ๊ น้ำไว้ใจ๊
ถูกต้อง
เตี้ยมันเอาใส่ต้งใส่นา
เจ้า แล้วอ่างของเฮาเป๋นอ่างตี้กว้างตี้ใหญ่ตี้สุด อ่างของเฮานี่ เฮาจะหันเลยนะ สมมุติว่าเฮามายืนอยู่จุดนี้เนาะ มันดีอยู่หั้นอย่างนึ่งก็คือ ป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮาเนี่ย จ้วยกั๋นขุดอ่างนี่ เพื่อจะได้น้ำกิ๋นน้ำใจ๊กั๋น แหมน้อยถ้าน้ำลาวบ่มี เฮาก็จะได้ใจ๊อ่างตั๋วนี้
เวลาฝนตก
เวลาฝนตก
เวลาน้ำฝนตกก็มีน้ำใจ๊ เวลาน้ำ
แดดออกก็
มันก็เก็บน้ำไว้ ถ้าแดดออกมันจะระเหย จะได้มีน้ำอยู่ อันนี้ก็มี เขาก็เอาเก๊า
เขื่อนของเฮานี่สร้างมาแต่เมื่อปี๋ พ.ศ. 2500
ลืมแล้วแม่นก่อครับ
32 ปี๋นะเจ้า
โอ้ย
2532
ปะโถ ผมยังจ๋ำได้อยู่เลยครับ วันตี้ 16 มกรานี่นะ วันเกิดผมนะ ผมใหญ่มาผมก็หันแคมเลยละครับเนี่ย
เออ เฮาใหญ่มาเฮาก็หันแล้วกั๋นเนาะ
นั่นครับ
เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ตะเมินนะ อ่างเก็บน้ำบ้านเฮานี่นะ คนเฒ่าคนแก่เปิ้น เออ ตะเมินมันก็จะเป๋นอ่างอย่างอี้เนาะ
มันน้อยเดียว มันเลิกน้อยเดียว
มันเลิกน้อยเดียว เออ บางคนเปิ้นก็มาหาปูหาป๋ากิ๋นกั๋น แต่มื้อนี้
อันเดี๋ยวเฮาไปผ่อป้อหลวงตี้ขยันพัฒนาหมู่บ้านเฮาหื้อดีจะอี้นะครับเนาะ ไปผ่อป้อหลวงครับผม ครับ
ปู๊นก็คือป้อหลวงของเฮานะเจ้า เอาเกตคัน
น้ำมันใก้จะล้นแล้วเนาะ
นี่ก็คือรถตี้บรรทุกดินมาเนาะ
อันนี้ถมคันหื้อสูงนะครับเนาะ
เจ้า ถมคันหื้อสูง
แล้วอันนี้
แล้วอันนี้
เอาไว้หยังครับ
อันนี้ก็คือกั๋นน้ำล้น
อ๋อ
มันจะระบายออก
ไหลไปเลี้ยงต้นไม้หมู่นี้ตวยเนาะ
ครับผมเจ้า แล้วเฮาจะหันเนาะ ว่า ตรงนี้ ตี้ระบายน้ำแคมป์เฮา หรืออ่างเก็บน้ำห้วยปู่ทิมของเฮาเนาะ ไปดูตรงป้ายปู้นก็ได้นะเจ้า นี่น้ำของป้อหลวงเปิ้นเนาะ ป้อหลวงเปิ้นก็อิดอ่อนเหมือนกั๋นเนาะ โอ้โห ว่าน้ำวันนี้จะพอกิ๋นก่อเนาะ
อ๋อ อันนี้เป๋นน้ำใจ๊เด้อ ตี้เขาเอาไปใจ๊ต๋ามสวนต๋ามต้งต๋ามนานะ เอาไป
อ๋อ ต่อนี่นะครับ
ไม่ เออ สูบน้ำไป ปู้นก็มี แต่ตรงนี้มันลื้อถอนไปละ อ๋อ ขุดเติมตี้หั้นแหม
ต่อนี่ตี้เฮาหันนี่นะ เปิ้น คือว่าเปิ้นเอาน้ำส่วนเนี้ยไปใจ๊ในฟาร์มงัวนม
อ๋อ
ฟาร์มงัวนมตี้ใก้ๆ นี่เนาะ บ่าเดี่ยวเปิ้นก็ขายไปแหมหมดแล้วเนาะ
เหลือแค่สองสามเจ้า
เออ เหลือประมาณสองสามเจ้าเนาะ
เหลือ
เจ้านึ่งก็คือ
เนาะครับ
ปี้เบิ้มแม่ของคนเสื้อขาวเนี่ยเนาะ ก็คือจื้อเอิร์ธเนาะ เด็กชายธนดลเนาะ ราชวงศ์
คน
แหมคนนี่
ป้าสม
จื้อป้าสม ลุงวัด หรือแม่ตุ๊เบิดเนาะ
ครับ
ตี้เฮาฮู้จักกั๋นเนาะ
อบ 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 ตกเมื่อแลงเฮาชาร์จไฟ เฮาจะไปส่องกบ กบไอ้มาตี้จะปากั๋นไปเมื่อคืน กิ๋นข้าวแลงกั๋นแล้วกา เตียวลงเฮือนไปหา บ้านไอ้มาตี้เฮาว่ากั๋นไว้เมื่อแลง เปิ้นออกเฮือนมาอู้จ๋า ว่าไอ้มาไปบ่ได้ ลูกเปิ้นไข้บ่สบาย ขอหื้อบ่านายไปก่อนเต๊อะนา เปียเอาไฟและของมา เตียวกั๋นนาคนเดียว เสียวนาแกต๋าก็แลสะปะมากมาย หันไฟแดงมองมองมา เฮาฟังเตียวไปหา ไผกั๋นจาไฟเปิ้นหนามันบ่ใค่แจ้ง จะส่องกบไปได้จะใด เปิ้นใจ๊ไฟอะหยัง ติดหูดัง เฮาเลยฟังไปถามเปิ้นก่อย เตียวเข้าใก้เปิ้นนักแก ต๋าก็แลไปหา ต๋ายละวะ คืนนี้นาเฮาปะผีโพง เปิ้นหันเฮาบ่อู้จ๋า เปียมาไล่ฟัน ได้เกือบต๋ายนะ จ๋นเฮาน้ำต๋าลงกุ้มงาย เกือบจะโดนฟันตั๋วเฮานั้น ล้นอิดหินต๋าย มีดก็ซ้ำมาหาย พอของก็ได้ปิ้นหายไปมา ล้นมาเมินก็นักแก เลยมาแว่ห่างนา ตรงจันตาตี้เขาว่ามีกบมากมาย แหมสักกำก็เสียงดัง เลยนั่งฟังเสียงกบ กบตั๋วเดียว ป่าหญ้าเขียวตี้หิมบัวควาย เปียเอาไฟมาส่องดู ว่ามันอยู่ตรงไหน ตั๋วคงใหญ่มันถึงได้เสียง นักแก ส่องเตียวไปฮิมคันนา ปะแล้วหนาตั๋วกบ พบแล้วสัน เพราะตั๋วของมันตึงใหญ่ตึงหลาย โอ้ กบตั๋วใหญ่แต๊หนอ สะเล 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 โอ สะเล โอ สะเล กบ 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 กบ
โครงก๋านขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยปู่ทิม หมู่ตี้ 9 ตำบลม่วงคำ และหมู่ตี้ 11 ตำบลแม่เย็น อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายของเฮานะเจ้า งบประมาณประจ๋ำปี๋ก็คือ พ.ศ. 2555 จ๋ำนวนเงิน 1,995,000 บาท ผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่องเป๋นเวลา 1 ปี๋นะเจ้า เปิ้นหื้อรับผิดชอบเนาะ แต่ก่อนป้ายเฮาเป๋นอย่างอี้กั๋นเนาะ เป๋นป้ายไม้กั๋น เดี๋ยวบ่เอาละ มันบ่อดเนาะ ก็คือเป๋นป้ายเหล็กแหมต่อเนาะ นี่เหรอ ส่วนนี้
โอ้ย ไปย่ำก้า
ส่วนนี้ก็คือน้ำตี้ระบายออก ส่วนนี้ก็คือน้ำตี้ระบายออกเนาะ เจ้า ปะกับน้องแคทแหมกำนะเจ้า วันนี้น้องแคทจะมานำเสนอคนงานของเฮา
ทีมงาน
เออ ทีมงานของเฮา
คนงานอะ
ขอโทษนะเจ้า แล้วก็อย่างแรกเลยเนอะเจ้า อันนี้ก็คือเอิร์ธ เป๋นผู้ช่วยกล้อง
สวัสดีครับ
และอันนี้ของกามิกก็เป๋นผู้ช่วยกล้องเหมือนกั๋น นี่มิวเป๋นคนแสดง
สวัสดีเจ้า
ปายเป๋นคนแสดงเหมือนกั๋นนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
อันนี้ก็เป๋นคนแสดงนะเจ้า
เนย ช่วยสองคน
เจ้า
เหรอ
แล้วปุ้นนั่นมาแอ่วตวยนะเจ้า อันนั้นก็คืออ้าหมูนะเจ้า สมุนไพรแรกของเฮานะ ตี้แคมป์เฮานี่ ตี้อ่างเก็บน้ำของเฮามีก็คือนี่ ต้นนี่ เขาฮ้องว่าหญ้าเมืองวาย หรือว่า
ยาห้ามเลือด
ยาห้ามเลือดของเฮา ถ้าเฮามีแผลหรือว่ามีอะหยัง เฮาก็ใจ๊สูสี สูสี สูสีเนาะ
เกี่ยวกะ
อันก็เกี่ยวก็ได้เนาะ เฮาก็สูสี สูสีนี่เนาะ เฮาก็ไปอุดเลือด ตี้ตรงตี้เฮามีแผลนั่นเนาะ แล้วแถมหนึ่งชนิด ดอกคำปุ้นจู้นะเจ้า จ้วย
ดอกคำฝอย
นี่นะเจ้า
ก็ประมาณหรือฝรั่ง
อันนี้ต้นมะมั่นนะเจ้า
หรือฝรั่ง
หรือฝรั่ง เขาฮ้องว่าใบฝรั่งเนาะ อันนี้มันสามารถใจ๊รักษาแก้ลุต๊องได้
กินบุหรี่ตวยแม่นก่อครับ
แล้วก็กลิ่นปากของเฮา เฮาก็เคี้ยวเนาะ
สาธิตเลยครับ
เฮาก็เคี้ยวอี้เนาะ
เขาฉีดยาแม่น
เคี้ยว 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 แล้วมันก็หาย
อันนี้ดอก
ปากมันก็หายเนาะ
ดอกไฮไลท์เลยครับ ตี้ใส่ในผลิตภัณฑ์ของคุณตัน ดอกอะหยังครับผม
ดอกคำปุ้นจู้
ดอกคำปุ้นจู้
อันนี้ก็คือดอกคำฝอยเลย ดอกตี้เขานำมา
ดอกคำปุ้นจู้
ผสมกับอิชิตันเนาะ
เย็นๆ แม่นบ่ครับ
เย็นๆ นั่นแหละ หรือเอาไปปักกระทงก็ได้เนาะ บ้านเฮา
เออ ใกล้จะลอยกระทงพอดีเลย
หรือบ้านเฮาฮ้องว่าดอกคำปุ้นจู้ หรือดอกดาวเรืองบ้านเฮาเนาะ
นี่เกมอย่างไร
นี่
โอ้ <laughs> อนุรักษ์ขนาดเนาะ
อนุรักษ์ไว้ครับ
เออ
เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็จะมาว่า เฮาก็จบเรื่องป่านี่เพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ